สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Tower Toilet Defense ฮะ Toilet Tower Defense สงสัยผมต้องไปฝึกอ่านชื่อเกมใหม่ละอันเนี้ยนะ ไปสลับเป็น Tower Toilet Defense แล้วสิ่งที่มันอัปเกรดมานะครับ ก็จะเป็น Grid Camera Man ครับก็ตัวนี้จะเป็นระดับ Mythic นะครับ มันเป็นตัวใหม่นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะโหดเลยนะจากที่ผมดูมา แล้วก็ Jetpack Speaker Man นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ระดับ Legendary นะ แล้วก็เป็น VIP Game Pass นะครับ Toilet เพิ่มมาอีก 8 ตัวนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันเพิ่มเข้ามาก็คือแก้บั๊กนะครับ เจ้าตัวที่มันจะเป็นพอเรากด Auto Skip นะครับ นานๆเข้าเนี่ย ในโหมด Hard หรือว่าโหมด Nightmare เนี่ย มันก็จะทำให้มอนค้างนะครับ มอนค้างแล้วมันก็จะเดินช้าแบบช้ามากๆ ทุกคนถ้าทุกคนเคยทำนะครับมันก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ คืออย่างที่ทุกคนรู้ครับ คือเกมนี้มันหายไปนานมากเลยครับ หายไปแบบนานโคตรโคตรนะครับ แล้ว หายไปเป็นเดือนเลยนะครับ เรื่องลิขสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ เราก็จะมาลองเล่นกัน คือแบบนี้แผนที่ปาล์มพาราไดซ์นะครับ มันได้ปรับระบบใหม่นะอย่างที่ผมบอกนะครับ มันปรับระบบใหม่ให้มันมีเกิด 2 ทางนะครับ เราจะเล่นไปโหมด hard นะครับ นะ คือมันจะเกิด 2 ทางเดี๋ยวทุกคน เนี่ยมันจะเกิด 2 ทางนะครับ นี่ คือมันจะหารกันเกิดนะครับ หารกันเกิดก็คือมันไม่ได้แบบ double นะ มันหารกันเกิดนะครับ แต่มันรู้สึกผมรู้สึกว่า 2 ทางเงี้ยคือยากขึ้นนะครับ เพราะว่า คือเราต้องแบ่งมอนไปตีด้วยไง ก็คือมอนมันไม่ได้ตีได้2ฝั่งทีเดียวไงครับ มันเลยเป็นอะไรที่ยากนะ คือทุกคนถ้าจำได้นะครับ ทางเนี้ยมันจะเป็นเคยเป็นสนิมมาก่อนนะครับ มันจะเป็นทางสนิมนะ แล้ววันนี้เราจะมาลองเล่นดูกันนะครับ ว่าเราจะผ่านได้ไหมนะครับ ทั้งที่มันถูก buff มาให้ยากขึ้นนะครับ เราจะมาดูกันนะ ซึ่งตัวที่ผมใช้เป็นตัวเริ่มนะ ก็จะเป็น Ninja Camera Man นะครับ เป็นตัวระดับ Legendary นะ คือมันจะอยู่ราคาอยู่ที่ 200 นะครับ แล้วคือมันเป็นตัวเริ่มที่ดีมากนะครับ เพราะใช้เงินอัปเกรดน้อยมาก แล้วก็ตีแรงมากนะครับ เป็นอะไรที่ good job good job มากนะครับ เนี่ยคืออย่างน้อยถ้าจะให้เล่นให้มัน work นะครับ เราต้องเล่นกัน 2 คนนะใน map เนี้ย เพราะว่าจะมี เฮ้ย เดี๋ยวๆๆเฮ้ย ตัวนี้ ตัวใหม่เหรอ น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ ไม่เคยเห็นเลย น่าจะเป็นตัวใหม่นะ ตัวนี้นะครับ เฮ้ย ผมรู้สึกว่าตัวใหม่นี่เลือดเยอะนะ เนี่ยทุกคนดูเลือดมันดิ เนี่ย 6,400 ตัว คือเพิ่งเริ่มนะ ถือว่าเยอะนะครับ เฮ้ย <chuckles> เฮ้ย ตัวใหม่แปลว่า มันก็น่าจะยากขึ้นนะ หรือเปล่า มีตัวนี้เข้ามาเนี่ย เพราะว่ามันมีตัวมาใหม่ตั้ง 8 ตัวเลยนะครับ ที่ผมจำได้ก็คือตัวเมื่อกี้ แล้วก็เป็นตัวแบบที่พีชีพอะ เอาไว้พีชีพอะ เป็นตัวรถถังอะ ไม่ใช่รถถังนี้ เป็นตัวถังแก๊สอะนะครับ เอาไว้สตันอะ คือรู้สึกว่าตัวใหม่มันก็มาเยอะนะครับ ตัวใหม่ แล้วก็คือมันก็เลือดเยอะด้วยนะ เนี่ยทุกคนดูดิเจ้าตัว Clown อะไรสักอย่างนะครับเมื่อกี้นะเลือดมันเยอะมากนะครับเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวๆๆๆมอนจะหลุดไปได้เหรอเฮ้ยพี่คือผมเล่นก่อนอัปเดตมันหลุดไปไม่ได้เลยนะครับ แต่พอเล่นครั้งนี้ทำไมมันหลุดไปได้ เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอา ผมรู้สึกว่า อัปเดตนี้น่าจะเป็นอัปเดตที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยอัปเดตมานะครับ แล้วก็ Legendary ตัวใหม่นะครับไอ้ Jetpack Speakerman นะครับ เห็นผมไปดูรีวิวมามันก็โหดอยู่นะครับ เออ โหดเลยแหละนะครับ เพราะว่า damage มัน 3,500 นะครับ แล้ว cooldown มัน 0.5 นะครับ ถ้าเหมือนจำไม่ผิดนะ นั่นนะเฮ้ยเดี๋ยวๆเมื่อกี้เห็นไหมครับ เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมครับ ตัวใหม่อ่ะ เฮ้ยให้ดูไม่ทันเลย มันเป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัวที่ เป็นตัวระเบิดอะพีชีพนะครับ คือ Legendary ตัวใหม่ก็ damage ถือว่าแรงมาก เฮ้ย ตัวใหม่อีกแล้ว ตัวใหม่เต็มหมดเลย อะไรน่ะ Multi Cloud Jetpack Toilet อะไรอ๋อ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย สงสัยเราต้อง คือมันไม่ได้แล้ว เราต้องวางตัวนี้ละ Mendix ครับ เออ เราต้องวาง Mendix แล้วครับ เวลาโดน stun เนี่ย คืออัปเดตใหม่ตัว stun มันมาเพิ่มเยอะมากเลยนะ เออ เราต้อง มา วาง Mendix แล้ว คือ map มันถูก buff มาด้วยไง มันยากขึ้นด้วยไง ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า Mendix มันช่วยอะไรนะครับ Mendix ตัวนี้ที่ผมขึ้นในหน้าจอเนี่ย Mendix Cameraman เนี่ยมันช่วยคือลดการ stun นะครับให้มัน stun น้อยลงนะครับ เวลาในการ stun น้อยลงนะครับ คือมันจะช่วยได้มากนะครับในโหมด Insane <laughs> โหมด Insane ไม่มีแล้วโหมด Insane ไม่มีแล้วเราต้องเข้าใจสมองผมเอาใหม่ <laughs> ขอใหม่ขอใหม่นะครับ ก็คือมันจะใช้ได้ดีในโหมด Hard แล้วก็ในโหมด Nightmare นะครับ เพราะว่าในโหมด Medium เนี่ยมันไม่ค่อยมีตัว stun นะครับ ผมเลยแนะนำในโหมด Hard แล้วก็โหมด Nightmare นะครับนะ คือจากตอนแรกนะครับที่มันมีแค่1ทางเนี่ย1ทางปุ๊บคือถ้าพอมันมี1ทางคือ map นี้มันเป็น map ที่ง่ายมากนะครับ คือ แผนที่เนี้ย คือเป็นอะไรที่ง่ายมากนะ เพราะว่าเนี่ยกว่ามันจะเดินไปถึง เนี่ยฐานเราอะนะครับแบบต้องแบบเดินไกลมากนะครับ แต่พอมี2ทางขึ้นมาเนี่ยมันก็เพิ่มความยากมากขึ้นนะครับ เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเมื่อกี้คืออะไร ตัวพีชีเฮ้ยตัวใหม่อีกแล้ว ตัวเครื่องบิน ตัวใหม่ เครื่องบิน โอ้โหมีตัวใหม่อีกไหมอะอยากเห็น ตัวใหม่ อยากเห็นจัด อยากเห็นจัดเลย ตอนนี้ เอาแล้วเราไปกด skip wave เฮ้ยตัวใหม่อีกแล้ว ตัวใหม่ตัวใหม่เยอะแยะ เอ้าตัวใหม่เยอะเกินบางทีโอ้โห โอ้โหแล้วเราไปกด skip wave ทำไมเนี่ยแล้วดูมอนดิ โอ้โหอลังการเป็นกองเลยเอาโอ้โหเอาเฮ้ย เอา เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วไง โอ้โห โอ้โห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  โอ้โหยากขึ้นนะอันนี้คือยากขึ้นจริง ยากขึ้นแท้ๆเลย โอ้โห โอ้โหแล้วดูดิดูตรงนี้ดิ มาเป็นโอ้โหดูมันหลุดโอ้โหหลุดโคตรเยอะอะคือตอนนี้ wave ที่49แล้วกันแต่มันมีมอนที่หลุดไปอะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูมอนก่อน มันที่มันหลุดไปเราตัวนี้มัน ไหวเปล่าไม่น่าไหวนะโอ้โหดูเลื่อนมอนดิ200,000โว้วมอนนี่คือเข้าทีเดียวนี่คือแตกอะป้อมแตกอะโอ้โหดูดิ โอ้เลือดไม่ลดเลยชนตัวนี้เลือดไม่ลดเลย เอา เอาเอาเฮ้ย ไงเนี่ย ขายตัวนี้ทิ้งก่อนขายเพื่ออะไรไม่รู้แต่ขายทิ้งก่อน เราจะเอาตัวเมคแคมรามาวางตัวนี้ ตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้วางปั๊บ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 โอเคอัปเกรดที่สุด นะครับ มาช่วยเพื่อนมันตีหน่อย นะมาวางตัวหนึ่งเฮ้ยมัน stun ได้ด้วยตัวนี้มัน stun ได้ด้วยเฮ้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 ยป้อมแตกไหมเนี่ย เฮ้ย stun นานเลย stun ยาวเลยเอ้าเอ้าเฮ้ยเอาเฮ้ยหลุด เอา เอา เอาไงเนี่ย ป้อมแตกแล้วเนี่ย ป้อมแตกนะ เอา แตก โบ๊ะโบ๊ะ wave ที่50ครับ คือจะชนะอยู่แล้วอะ แล้วดันมันมาเพอะโอ้